ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำมอเตอร์ไซค์ Big Scooter รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย นี่คือภาพของ Big Scooter ในอิตาลีนะครับ มันคือ Yamaha X-Max 400 Iron Max ครับ นับเป็น Big Scooter รุ่นใหม่ล่าสุดของ Yamaha ในปี 2016 นี้ โดดเด่นด้วยการปรับเปลี่ยนชุดไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับ ไฟท้าย LED เช่นกัน พิมพ์คำว่า Iron Max ให้เห็นเด่นชัดนะครับว่านี่คือตระกูลของ Max Series ที่ Yamaha มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะ Yamaha T-Max 530 Iron Max นะครับก็เป็นพระเอกของ Yamaha ตลอดกาล มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาถึงความเคลื่อนไหวในส่วนของ Big Scooter Yamaha จะมีรุ่นไหนนะครับออกมาประกบหรือว่าต่อสู้กับ Honda Forza 300 หรือไม่ หลายคนสอบถามถึง T-Max 530 ในการปรับไซส์ย่อส่วนเป็น T-Max 300 จะเป็นไปได้หรือเปล่า ต้องตอบตรงนี้เลยนะครับว่า T-Max 530 ปรับไซส์ย่อส่วนนั้นเป็นไปไม่ได้ครับ แม้ว่าหลายคนนะครับจะชื่นชอบดีไซน์ของ T-Max 530 แต่ว่า Yamaha มีคำตอบที่ดีกว่านั้นครับ นี่คือ Yamaha X-Max 400cc Iron Max ที่หลายคนบอกว่ามันมีความโดดเด่นเร้าใจที่แตกต่างกันจาก Yamaha T-Max 530 โดยในช่วงปี 2016 นี้นะครับ Yamaha ได้มีการเผยแพร่ภาพคลิปวิดีโอพร้อมกันทีเดียว 3 รุ่นนะครับ นี่ก็คือ X-Max Iron Max X-Max 250 และ X-Max 125cc ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกันนะครับใช้เครื่องยนต์ร่วมกันในขนาด 125 และ 250 cc ที่มีการปรับในส่วนของปริมาตรกระบอกสูบคูณช่วงชัก หลายคนคงสงสัยนะครับว่าถ้า Yamaha จะนำรุ่น X-Max 400 มาปรับไซส์ย่อส่วนเป็น X-Max 300 จะทำได้หรือไม่ ตอบเลยนะครับว่าสามารถทำได้แต่อาจจะไม่ทำครับ Yamaha น่าจะนะครับนำรุ่น X-Max 250cc มาปรับขยายเครื่องยนต์นะครับให้ใหญ่ขึ้นเป็น 300cc เพื่อออกมาต่อกรกับ Forza 300 ก็เป็นได้ นี่คือสิ่งที่สามารถวิเคราะห์ได้อย่างไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพราะว่า X-Max 250 นั้นจะมีไซส์มิติต่างๆ ที่ถือว่าใกล้เคียงกับ Forza 300 โดยเป็นเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ 249cc แค่ปรับนะครับช่วงชักให้ยาวขึ้น หรือปรับขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้นเพียงเล็กน้อย ก็สามารถปรับเครื่องยนต์เป็น 300 cc ได้อย่างสบายๆ X-Max 250 นั้นนะครับให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 20 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดนะครับทำได้ 2.1 กิโลกรัมเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด EFI นะครับให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม นี่ก็คือ 3 โมเดลใหม่ของ Yamaha นะครับในช่วงปีนี้ที่มีการนำเสนอออกสู่ตลาดอย่างชัดเจนถึงความเป็นผู้นำในกลุ่มของ Big Scooter ในยุโรปครับ หลายคนนะครับที่ชมภาพคลิปวิดีโอนี้อาจจะนึกไม่ถึงว่ามิติรถนั้นนะครับใหญ่ขนาดไหน พื้นที่เก็บของใต้เบาะนั่งนะครับสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ถึง 2 ใบด้วยกัน ใหญ่พอสมควรทีเดียวครับ เบาะนั่งสูง 785 มิลลิเมตรนะครับถังน้ำมันจุ 11.8 ลิตร ยางหน้านะครับ 120/70 ขอบ 15 นิ้ว ยางหลังนะครับ 140/70 14 นิ้วครับ นี่คือสเปคคร่าวๆของ X-Max 250 ที่คาดว่าจะมีการปรับเครื่องยนต์ให้ใหญ่ขึ้นเป็น 300 ซีซี และนำมาออกสู่ตลาดในอาเซียน รวมถึงตลาดโลกในอีกหลายประเทศที่สนใจ Big Scooter ขนาด 300 ซีซีครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นี่คือการวิเคราะห์ข้อมูลล่วงหน้าเราติดตามความเคลื่อนไหวของ X-Max 300 cc กันต่อไป จะเป็นจริงหรือไม่ประการใดนั้น ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าห้ามกระพริบตา เอาละครับ เวลาของรายการก็หมดลงแล้ว คงต้องกล่าวย้ำเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียว ที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle สำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้ว ผมสุรชัยพันธ์เพิ่มพูนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ